สวัสดีค่ะ ก็กลับมาพบกับไพ่ยิปซีนครปฐมแอปนัชชานันกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับช่องทางของ YouTube Channel แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะคะ ค่ะสำหรับคลิป Pick a Card อี พี นี้ก็มาถึง อี พี ที่หนึ่งสี่สี่แล้วนะคะ กับหัวข้อ Pick a Card ที่มีชื่อว่าพระเจ้าท่านนะอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ก็คือสิ่งที่พระเจ้าท่านทรงอยากจะบอกเราตอนนี้คืออะไรนะคะ ค่ะ ก็กติกาเหมือนเดิมเลยให้ทุกท่านนะคะทำใจให้เป็นสมาธินึกถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือนะคะ และให้ท่านนึกถึงหัวข้อที่แอปตั้งไว้ก็คือพระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ หลังจากนั้นให้ท่านทำใจให้เป็นสมาธิแล้วก็เลือกการ์ดทั้งหกใบนี้ที่ถูกชะตากับท่านมากที่สุดนะคะ ก็จะแบ่งเป็นหกใบด้วยกันนะคะ ใบแรกก็จะเป็นขงเบ้งค่ะ ใบที่สองเป็นพระแม่คงคา ใบที่สามพระนางสุพรรณมัจฉา ใบที่สี่จะเป็นพระพายนะคะ ใบที่ห้าเป็นพระกฤษณะ และใบที่หกขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวแอปจะให้เวลาทุกท่านตั้งจิตอธิษฐานสักครู่และเลือกไพ่ที่ถูกใจนะคะ โอเคค่ะ เริ่มเลยค่ะ โอเคค่ะ หวังว่าทุกท่านคงจะเลือกการ์ดหรือใบที่ถูกใจได้แล้วนะคะ เดี๋ยวแอปจะขอเก็บที่เหลือออกก่อนนะคะ เดี๋ยวจะมาเริ่มที่ขงเบ้งใบแรกเลยนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขงเบ้ง ใบแรกนะคะ ขออนุญาตขยับไพ่ อ่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มที่ขงเบ้งใบใบที่หนึ่งนะคะ ว่าพระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ใบแรกเลยหนึ่งเหรียญค่ะ ใบที่สองสองถ้วยค่ะ ใบที่สาม แปดดาบ แล้วใบที่สี่ ราชินีดาบนะคะ ค่ะ แอปขอขยายแปดดาบหน่อยค่ะ แปดดาบเป็นนักรบไม้นะคะ ค่ะ สิ่งที่พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารกับเราอยากจะบอกเราตอนนี้คืออะไรนะคะสำหรับคนที่เลือกขงเบ้งก็จะมีหนึ่งเหรียญสองถ้วยแปดดาบราชินีดาบนะคะ ค่ะ ส่วนแปดดาบเนี่ยแอปขยายมาเป็นนักรบไม้เท้าใบนี้นะคะ ก็สิ่งที่พระเจ้าท่านทรงอยากจะสื่อสารกับเราในตอนนี้ ท่านก็อยากจะบอกกับเราว่าอ่าชีวิตชีวิตอะมันก็ไม่ได้ง่ายนะ มันมันไม่ได้อะไรมาง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องความรัก หรือจะเป็นเรื่องความร่ำรวย การงานอะไรก็ตามทุกสิ่งทุกอย่างจะต้อง มีความแบบ ต้องอาจจะต้องแลกมาด้วยความแบบเหนื่อยยากแลกมาด้วยอุปสรรคต่างๆที่มากดดันเรานะตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินหรือความรักก็ตาม เหมือนพระเจ้าท่านอยากจะบอกว่าขอให้เราอดทนแล้วก็ อย่าไปอย่าไปยอมแพ้อะค่ะให้ต่อสู้กับปัญหาให้ถึงที่สุดนะคะพระเจ้าท่านก็จะบอกว่าเออและเมื่อเราผ่านพ้นอุปสรรคไปได้แล้วเราก็จะมีความเข้มแข็ง มากๆเลยแล้วเราก็จะภูมิใจในสิ่งที่เราต่อสู้ได้มานะคะแล้วก็สิ่งดีๆก็จะบังเกิดอะค่ะเหมือนแบบอารมณ์แบบฟ้าหลังฝนนะคะเหมือนท่านก็จะให้กำลังใจเราว่าเออช่วงเนี้ยถ้าเกิดมัน มีอุปสรรคอะไรอะให้อดทนนะให้สู้อย่ายอมแพ้ อดทนแล้วก็อย่ายอมแพ้ประมาณเนี้ยสองคำ <laughs> สองประโยคสั้นๆแต่ได้ใจความก็คือแบบ คือวันข้างหน้า วันข้างหน้าสิ่งที่เราจะได้อะมันมันเป็นสิ่งที่ดีมากเราอาจจะกลายเป็นคนร่ำรวยที่ประสบความสำเร็จในชีวิตมากอาจจะกลายเป็นคนที่แบบเฮ้ยได้เจอความรักที่ดีไปเลยเจอคู่ที่ดีไปเลยหรือว่าเราอาจจะกลายเป็นคนที่แบบสุขสบายไม่ต้องลำบากไม่ต้องต่อสู้ดิ้นรนหรือว่าสิ่งที่ที่เราจะได้รับในอนาคตเนี่ยก็คือแบบเราสามารถลบคำสบประมาทหรือคำดูถูกของคนรอบข้างที่เขาแบบเออบูลลี่เราหรือว่าคนรอบข้างที่เขาแบบดูมองเราในแง่ไม่ดีหรือไม่ช่วยเหลือไม่อะไรเราไม่สนใจเรา หรือว่าร้ายเราอะไรเงี้ยคือเราไม่ต้องไปสนใจสิ่งเหล่านั้นเพราะว่าในอนาคตอะสิ่งที่เราจะได้มาคือมันดีเกิน เกินกว่าที่เราคาดหวังไว้ก็ขอให้เราสู้และอดทนต่อไปพระเจ้าก็จะประทานพรให้เราได้สมหวังที่สุดนะคะให้เราอะเอออย่าอย่าคิดว่าตัวเองโชคร้ายอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวโชคดีจะตามมาทีหลังค่ะขอให้เราสู้และอดทนมากๆค่ะค่ะสำหรับกองขงเบ้งก็จบลงแล้วนะคะนี่ก็คือข้อความที่พระองค์อยากจะสื่อสารกับเราในตอนนี้นะคะ ค่ะแอปขออนุญาตเก็บขงเบ้งออกไปนะคะใบที่สองจะเป็นพระแม่คงคาค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูพระแม่คงคากันว่าพระเจ้าท่าน อยากจะสื่อสารอะไรกับเราในตอนนี้นะคะ ใบแรกเจ็ดไม้ค่ะ ใบที่สองราชินีดาบ ใบที่สามสามดาบ ใบที่สี่นักรบเหรียญนะคะ ค่ะสำหรับ กองพระแม่คงคานะคะ พระเจ้าท่านทรงอยากจะสื่อสารอะไรกับเราในตอนนี้นะคะก็จะมีเจ็ดไม้เท้ามีราชินีดาบมีสามดาบมีนักรบเหรียญนะคะค่ะอันนี้พระเจ้าท่านน่าจะแบบอยากสื่อสารกับเราในเรื่องการงานหรือว่าในเรื่องเกี่ยวกับกิจการงานศัตรูหรือว่า ถ้าเราทำงานประจำเราอาจจะแบบเจอเจ้านายที่แบบเคี้ยวๆใส่เราหรือเจอเพื่อนร่วมงานที่ดุใส่เราหรือเจอ ลูกน้องบริวารที่ไม่ได้ดั่งใจเจออุปสรรคจากจากคนที่ในในที่ทำงานเยอะนะคะเอ่อในกรณีที่เราทำเราทำงานส่วนตัวไม่ได้ทำงานออฟฟิศหรืองานประจำเนี่ยเราก็อาจจะรู้สึกว่าช่วงนี้ธุรกิจมันดูเหนื่อยๆจังมันดูแบบไม่ค่อยเห็นกำลีกำไรเหมือนเราจะเหนื่อยกับชีวิตอะไรอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องงานที่เป็นปัญหาที่เจออยู่ตอนนี้พระเจ้าท่านก็อยากจะบอกว่าเอออย่าท้อนะให้เราสู้ต่อไปนะเดี๋ยวยังไงก็ตามเนี่ยเออไม่เกินสามเดือนเนี้ย มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีค่ะคือผลลัพธ์ก็จะออกมาแบบเราก็จะประสบความสำเร็จนะในแง่ของคนที่ทำธุรกิจนะคะค้าขายอะไรอย่างเงี้ยเออแบบช่วงนี้มันอาจจะแบบเออมีโควงโควิดอะไรอย่างเงี้ย เอออาจจะทำมาค้าขายยากนิดนึงก็อย่าท้อก็ให้สู้ต่อไป ให้อดทนประมาณเนี้ยค่ะอย่าอย่าคิดว่าแบบ จะโชคร้ายตลอดไปเดี๋ยวพอแบบผ่านพ้นไปได้สักสามเดือนเราก็จะกลับมาร่ำรวยมั่งมีเงินทองค้าขายแบบ ไหลลื่นได้เงินมาเยอะปกติเลยค่ะ เราก็อย่าเครียดในช่วงสามเดือนนี้สำหรับคนที่ทำงานประจำก็ ก็พระองค์ก็จะทรงอยากจะบอกว่า เออให้เราแบบอดทนมากๆนะสามเดือนเนี้ยมันอาจจะมีบททดสอบอะไรเข้ามาทำให้เราเครียดกับเรื่องงานเรื่องคนต่างๆก็ให้เราสู้ต่อไปนะผ่านพ้นสามเดือนไปแล้วเราก็จะโล่งขึ้นค่ะเราก็จะรู้สึกว่าเรื่องงานเออเออเราแบบเรามีผลงานนะแล้วเราอาจจะแบบแบบได้รับสิ่งดีๆตอบแทนเกี่ยวกับเรื่องงานประจำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อันนี้ก็เป็นคำตอบของพระแม่คงคาค่ะ ค่ะใบต่อมาใบที่สามพระนางสุพรรณมัจฉาค่ะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันคนที่เลือกกองนี้นะคะว่าพระเจ้าท่านทรงอยากจะสื่อสารอะไรกับเราในตอนนี้นะคะ ใบแรกได้หนึ่งดาบค่ะ ใบที่สองสามถ้วย ใบที่สามเดอะสตาร์ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้ราชาดาบนะคะ ค่ะสำหรับคนที่เลือกพระนางสุพรรณมัจฉาพระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเราในตอนนี้นะคะก็จะมีหนึ่งดาบมีสามถ้วยมีเดอะสตาร์มีราชาดาบนะคะสิ่งที่พระองค์จะทรงแบบอยากบอกเราตอนนี้ก็คือว่าพระองค์จะบอกว่า เออความสำเร็จอะ ที่เราหวังไว้อะที่เรากำลังทุ่มเทมันอยู่ตอนเนี้ย ความสำเร็จยังไงมาแน่นอนยังไงก็มาแน่นอนไม่มีทางล้มเหลวขอให้เรา อดทนแล้วก็สู้ต่อไปยังไงความสำเร็จมาแน่นอนเร็วๆนี้ด้วยนะคะข่าวดีกำลังจะมา อันนี้แบบมันก็จะกว้างๆหน่อย ก็อาจจะแบบ แอปก็จะยกตัวอย่างให้ฟังเช่นเราอาจจะแบบเอ้ยทุ่มเทให้กับการดูหนังสือสอบครั้งนี้มากเลยผลปรากฏมาก็คือผ่านนะเพราะว่าเราอะตั้งใจอะไรอย่างเงี้ยเออแบบเราจะได้รับข่าวดีตรงนั้นอะไรอย่างเงี้ยหรือใครที่แบบเออรอแบบสัมภาษณ์งานอ่ะก็จะผ่านอะไรอย่างเงี้ยเหมือนด้วยความสามารถของเราด้วยอะไรอย่างนี้นะคะหรือว่าใครตั้งใจที่จะทำอะไรอยู่อะจะเรียนต่อจะจบไหมอะไรเงี้ยมันก็แบบมันก็ไพ่ก็จะบอกว่าเออพระเจ้าท่านก็จะอยากจะบอกว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เราแบบ ทุ่มเทแรงกายแรงใจมุ่งมั่นอะยังไงสำเร็จชัวร์ๆร้อยเปอร์เซ็นต์ร้อยล้านเปอร์เซ็นต์เลยด้วยเป็นเพราะว่าเออตัวคุณอะเป็นคนที่ตั้งใจมุ่งมั่นนะคะแล้วก็แบบทำมันด้วยตัวเองจนสำเร็จนะคะค่ะค่ะอันนี้พระเจ้าท่านก็จะบอกว่าเออยังไงข่าวดีมาแน่นอนขอให้เราทุ่มเทแรงกายแรงใจ นะคะ อย่าอย่าท้อเท่านั้นเองอย่าล้มเลิกกลางคันนะคะ ก็จะทำให้แบบสำเร็จดังที่ใจปรารถนาในที่สุดนะคะ ค่ะ ต่อไป ใบที่สี่พระพายนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูใบที่สี่กับพระพายนะคะว่า พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเราในตอนนี้นะคะ ใบแรกเลยสามไม้ค่ะ ใบที่สองเด็กเหรียญค่ะ ใบที่สามนักรบดาบค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายได้เดอะฟูลนะคะ ค่ะ สิ่งที่พระองค์อยากจะสื่อสารกับเราคืออะไรนะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่สี่พระพายก็จะมีสามไม้มีเด็กเหรียญมีนักรบดาบมีเดอะฟูลนะคะค่ะพระองค์ก็อยากจะสื่อสารกับเราว่าเอ่อกิจการงานต่างๆหรือการที่เราต้องรับผิดชอบอะไรหลายๆอย่าง มากมายในตอนเนี้ย เอ่อในแง่ของเรื่องงานก็งานประจำก็อาจจะแบบ แบบเราทำตำแหน่งนี้เอ้ยเราทำตำแหน่งเราทำตำแหน่งงานเนี้ยแต่เราอาจจะรับผิดชอบหลายหน้าที่ เออเหมือนแบบพระองค์ก็อยากจะสื่อสารว่าให้เราแบบ ให้เราตั้งใจทำอะอย่าไปคิดว่าเฮ้ยฉันซวยฉันโดนโยนงานหรืออะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ จะจะสามารถแบบ มีรายได้ตอบแทนที่ดีในอนาคตนะหรือว่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เราเก่งเก่งจากงานครั้งเนี้ยมากขึ้น นะคะแล้วต่อไปอ่ะเราจะไม่ได้รู้สึกเหนื่อยเหมือนตอนเนี้ยเราจะรู้สึกว่าเราชิลกับมันเพราะว่าเราเป็นคนที่มีภูมิความรู้หรือมีประสบการณ์มากขึ้นจากสิ่งต่างๆที่เรากำลังฝึกอยู่ตอนนี้กำลังเรียนอยู่กำลังเรียนรู้อยู่ตอนนี้ค่ะอันนี้คือในแง่ของงานประจำก็คืออย่าท้อนะก็ถ้าถ้าเราโดนทำงานแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ยเออแบบงานโหลดงานเยอะเราก็ให้สู้ต่อไปให้ทำต่อไปเพราะว่าความสำเร็จมันก็จะมามันก็จะเป็นบทพิสูจน์ให้เราแบบเออถ้าเราผ่านไปได้เราก็จะกลายเป็นคนที่เชี่ยวชาญในสาขางานนั้นๆจนเราแบบหลับตาทำฉันก็ทำได้ไม่ต้องง้อใครอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบบคิดมากเหมือนตอนนี้ สำหรับคนที่มีงานส่วนตัวหรือธุรกิจส่วนตัวพระองค์ก็อยากจะบอกว่าเออเหมือนให้เราแบบงานหลายๆอย่างเหมือนบางคนอาจจะแบบ ทำทำหลายอย่างเช่นสมมุติอ่าอาจจะเปิดร้านกาแฟไปด้วยแล้วก็ อาจจะขายเสื้อผ้าออนไลน์ไปด้วยสมมุติคือเราทำกิจการหลายตัว พระองค์ก็อยากจะสื่อสารกับเราว่า เออเนี่ย ให้เราทำต่อไปนะ อย่าท้อนะ เพราะว่ามันก็จะสำเร็จทุกทุกสาขาอาชีพทุกงานที่เราจับอะเออมันจะสำเร็จหมด แล้วก็ในที่สุดแล้วเราก็จะรู้สึกว่าเออเราจะได้รับชื่อเสียงจากตรงนี้ หรือว่าเราจะแบบมีความแบบลูกค้าก็จะแบบเออมาอุดหนุนเรามากมายขอให้เราแบบ อดทนแล้วก็สู้ต่อไปแล้วความสำเร็จก็จะมานะคะ ความสุขใจก็จะมาในที่สุดค่ะ ก็จะประมาณนี้ค่ะสำหรับพระพายนะคะ ค่ะใบต่อมาพระกฤษณะนะคะ ใบที่ห้านะคะ พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเราในตอนนี้นะคะสำหรับคนที่เลือกกองที่ห้าพระกฤษณะนะคะ ใบแรกเลยเก้าไม้ค่ะ ใบที่สองแฮงแมนค่ะ ใบที่สามห้าเหรียญ ใบที่สี่ได้หนึ่งเหรียญนะคะ เดี๋ยวแอปขอขยายแฮงแมนหน่อยนะคะ แฮงแมนจะเป็นราชินีถ้วย เออสำหรับกองเนี้ย พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ก็จะมีเก้าไม้ มีแฮงแมน มีห้าเหรียญ มีหนึ่งเหรียญ อืม พระเจ้าท่านน่าจะบอกว่าภายในสามเดือนเนี้ยเรา เราอาจจะกำลังเจออุปสรรคหรือปัญหาเรื่องการเงิน อาจจะอยากเปลี่ยนงานหรือรู้สึกว่า ช่วงนี้การเงินฉันฝืดมากเลยอ่ะ ฉันรู้สึกว่างานที่ฉันทำอยู่มันจะไปรอดไหม ฉันจะทำยังไงดีอะไรอย่างเงี้ย พระเจ้าท่านก็อยากจะบอกว่าไม่ต้องกลัวไปนะ มันอาจจะติดขัดอยู่อย่างนี้สักสามเดือนอ่ะ แล้วพอต่อจากนี้ไปเดือนที่สี่อ่ะ เออ เรื่องเงินเรื่องทองหรือความสุขในชีวิตอ่ะ มันก็จะกลับคืนมานะ เหมือนขอให้เราอดทนมากๆในช่วงสามเดือนนี้ค่ะ ก็จะอาจจะหมายถึงเมษาพฤษภามิถุนาสามเดือนเนี้ย เราอาจจะแบบเจอเรื่องอะไรที่แบบแย่ๆหรือเจอปัญหาอะไรหนักๆอยู่อะ เขาก็ขอให้อดทนมากๆค่ะ เราอาจจะแบบ ใครที่นับถือพุทธก็ อาจจะต้องแบบไป ทำบุญทำทานเยอะๆอะค่ะอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรอะไรอย่างเงี้ยก็จะช่วยให้แบบปัญหามันทุเลาได้แต่แต่ถึงยังไงก็ตามมันก็ต้องรอสามเดือนนะคะมันเป็นช่วงวิกฤตอยู่เหมือนกันในช่วงสามเดือนต่อจากนี้ค่ะก็ให้อดทนให้ผ่านไปให้ได้ค่ะแล้วเดือนที่สี่ไปแล้วเราก็จะพบกับความสุขเราจะรู้สึกว่าเออมันเป็นฟ้าหลังฝนนะเปลี่ยนจากหน้ามือเป็นหลังมือเลยทีเดียวนะคะคนที่ไม่มีเงินก็จะกลับมามีเงินนะได้โชคได้ลาภหรือว่ามีคนแนะนำโอกาสดีๆเรื่องเงินเรื่องงานมาให้นะคะหรือใครที่กำลังเครียดเรื่องความรักก็ไม่ก็ไม่ต้องทำอะไรสามเดือนนี้อาจจะเฮิร์ตหนักอกหักหรือว่า รู้สึกว่าไม่มีทางไปจะทำยังไงดีก็เดือนที่สี่ไปแล้วเราก็อาจจะแบบได้เจอคนดีๆเข้ามาหรือมีความรักตัวเองมากขึ้นก็ได้หรือเราอาจจะค้นพบทางสว่างหรือ move on ได้อะไรอย่างเงี้ยมันจะมีความสุขต่างๆที่แบบเออประดังประเดเข้ามาในช่วงเดือนที่สี่ไปแล้วแต่ช่วง หนึ่งถึงสาม เดือนเนี้ยก็มันก็ดูเครียดหนักอยู่อะค่ะก็ขอให้ แบบอดทนและ ใจเย็นในการรอคอยเดือนที่สี่เพื่อที่จะรอรับโชคลาภและสิ่งดีๆที่กำลังจะมาถึงค่ะค่ะอันนี้ก็คือคำตอบของกองที่ห้าพระกฤษณะนะคะ ต่อไปเลยกองสุดท้ายขุนแผนกับนางพิมพิลาไลยนะคะ หรือขุนแผนกับนางวันทองนั่นเองอ่ะ พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะ ในตอนนี้นะคะ ใบแรกเลยหนึ่งไม้เท้า ใบที่สองเมจิกเชียน ใบที่สามเก้าไม้ แล้วก็ใบที่สี่แปดถ้วย ค่ะ สำหรับ สิ่งที่พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารกับเรา นะคะคืออะไรในตอนนี้ก็จะมีหนึ่งไม้เมจิเชียนเก้าไม้แล้วก็แปดถ้วยนะคะ ค่ะสิ่งที่พระองค์อยากจะสื่อสารกับเราก็คือว่าเหมือนพระองค์จะบอกว่า ถ้าตอนนี้เรามีความรู้สึกท้อแท้เรื่องงาน ท้อแท้ว่าแบบอืมฉัน ฉันจะทำงานนี้ได้ไหมฉันอยากเปลี่ยนงานฉันไม่ไหวแล้วหรือว่า เรามีความรู้สึกว่าเราอยากเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างในชีวิตอาจจะรู้สึกว่าตอนนี้ชีวิตแย่จังเลยฉันอยากจะแบบ หนีหนีหายไปจากสังคมอยากจะแบบ เออบอกลาทุกคนแล้วเดินจากมาอาจจะหมายถึงความสัมพันธ์ใดความสัมพันธ์หนึ่งก็ได้หรืออาจจะหมายถึงเรื่องงานอะไรสักอย่างหนึ่งที่เรารู้สึกว่าฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงมันนะเออฉันไม่อยากอยู่ณจุดนี้แล้วนะคะอยากจะไปสักทีอะไรอย่างเงี้ยพระองค์ก็อยากจะบอกว่าเออไม่ไม่ต้องเครียดนะเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆเกิดขึ้นก็สำหรับคนที่อยากเปลี่ยนงานก็เออก็อาจจะแบบเอ้ยได้งานใหม่ที่ดีกว่างานเก่าหรือ งานเดิมที่ทำอยู่อาจจะมีเรื่องดีๆที่ทำให้เรามีกำลังใจที่จะอยู่ต่อก็ได้ค่ะสำหรับคนที่เครียดเรื่องความรักความสัมพันธ์นะก็อาจจะแบบเหมือนเราก็พระองค์ก็จะบอกว่าเราอาจจะแบบท้อเรื่องความรักนะตอนนี้แต่ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวพระองค์อาจจะแบบส่งคนดีๆเข้ามาให้เราได้เริ่มต้นดูใจกันใหม่ก็ได้นะคะก็ไม่ต้องท้อไปสถานการณ์ตอนนี้ก็ยังไม่ได้เลวร้ายขนาดนั้นเดี๋ยวยังไงก็จะมีสิ่งดีๆที่เซอร์ไพรส์เราอะเข้ามาพระองค์น่าจะประทานพรให้เราอยู่ค่ะให้เราได้เจอเรื่องราวดีๆอยู่ไม่ว่าจะเป็นความรักหรือเรื่องการงานก็ตามนะคะโอเคค่ะนี่ก็เป็นคำตอบของขุนแผนกับนางพินนะคะก็จบลงแล้วสำหรับ อี พี ที่หนึ่งสี่สี่พระเจ้าท่านอยากจะสื่อสารอะไรกับเรานะคะแอปก็ขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับฟังรับชมกันนะคะก็ยังไงใครมีหัวข้อ Pick a Card อะไรก็แนะนำกันมาได้ใต้คลิปนี้เลยนะคะยังไงแอปก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้กับ อี พี Pick a Card อี พี หน้านะคะค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ